สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เจอกับยุ้ยหงษ์คือเก่าครับ มื้อนี้ ยุ้ยหงษ์ตั้งหม้อข้าวไว้ครับเพื่อนครับ เดี๋ยวสิพาไปหาแนวกินเนาะครับเนาะเพื่อนเนาะ ไปครับเพื่อนครับ ครับผม ได้เสียมดวงหนึ่งครับ ไปเลยกับกำลัง แดงหน่อยนะครับเนาะ หลังบ้านเลยครับ โอ้ บรรยากาศดีแท้ๆ ขอบคุณครับเพื่อนครับ นี่นอนนั่งดินวะเนาะเนาะ นี่กอไผ่หลังบ้านครับเพื่อนครับ กอไผ่หลังบ้าน ครับ โอ้ มารอบนี้ กลับบ้านมารอบนี้มาเพาะหน่อไม้ ครับ เต็มกอเลยครับคุณครับ เต็มกอเลยครับเพื่อนครับ ครับเพื่อนครับ <laughs> หาแล้วครับบ่มีนอนนั่งดินเนาะครับเนาะเฮาก็เสี่ยวนี่แหละครับไปต้ม <coughs> เอาเลยครับ เอ้ย ต้มกินกับแก้วบองครับยุ้ยหงษ์ตำแก้วบองเนาะครับเนาะ อุ้ยแซ่บๆเลยครับนี่พูดนะครับ เนี่ยครับ สองนอนนี่ก็ ยุ้ยหงษ์จะไปต้มครับ กินกับแก้วบองกับแก้วเห็ดไข่นะครับเนาะยุ้ยหงษ์ได้เห็ดไข่มาครับเหมือนครับไป อยากแข็งจักหน่อยครับน้องแม่เนี่ย โอ้ยนี่แหละครับเพื่อนครับ ของแซ่บของแซ่บ ของอร่อย บ้านเฮาก็กินกันแบบนี้แหละครับหาอยากหากินกันไปเนาะครับเนาะ หน่อไม้ช่วงนี้กำลังออกครับนี่ กำลังออกลายครับ นี่ของจะพาครับ เดี๋ยวค่อยไปล้างเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมันสิบ่จืดง่าย นี่นะครับ สองหน่อนี่ก็กินบ่หมดครับเพื่อนครับ <laughs> ได้แล้วครับหน่อไม้ หอมจังเลย
อยากแต่โดนแล้วเห็ดตะไคร้ ได้กินแต่เห็ดตะปู
หอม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  เห็ดไข่ <laughs> เห็ดตะไคร้ครับเพื่อนครับ จีแก้วเด้อบัดนี้แซ่บๆครับ กินกับหน่อไม้ต้มเนาะครับเนาะ นี่ครับ จีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนครับ เห็ดไข่ แกวเห็ดไข่แซ่บๆครับ ก็บ่ได้ใส่หยังหลายเนาะครับเนาะเพื่อนเนาะ ใส่แต่ผงนัวกับน้ำปลากับพริกเนาะครับเนาะ พริกที่คั่ว นี่ครับ หอมก็บ่ต้องใส่ครับ เดี๋ยวมันตัดกลิ่นเนาะครับเนาะ มาเด้อแซ่บๆนำกันเด้อบัดนี้ครับ แกวเห็ดไข่ แกวเห็ดไข่ ก็สิต้มหน่อไม้เด้อบาดนี้ หน่อไม้ที่ผมไปเอามาจากหลังบ้านเนาะครับเนาะ อ่า ต้มหน่อไม้กินกับเห็ดไข่ นี่ โอ้ย ตาแซ่บหลายๆครับ ตาแซ่บหลายๆครับ
ชิม
โอ้ย ตาแซ่บหลายๆครับผม มาเด้อครับบัดนี้ ของแซ่บ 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 มาเด้อครับบัดนี้ครับ แกวเห็ดไข่ครับ อุ้ยแซ่บๆครับผม กินกับต้มหน่อไม้เนาะครับเนาะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ
ไม่อะไร